สวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกคนและการรายการแคสเกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Sunday vs Magazine Choujou Daikessen นะผม โอเค อยากให้ทวนนะ แม่งไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> โอเค ก็วันนี้เป็นเกมไอครบรอบเกมต่อสู้นะ ครบรอบไอห้าสิบปีนะผมของนิตยสาร Shonen Sunday นะผม โอเค ซึ่งเกมนี้ก็มี เอฟ ซี แนะนำมานะผม ก็เลยลองเล่นดูก็สนุกอยู่นะผม เป็นเกมแนวต่อสู้นะ รวมการ์ตูนหลายเรื่องนะ ก็บางตัวก็ไม่ไม่รู้จัก บางตัวก็รู้ รู้หน่อยแต่ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะ โอเค โอเค มีหน้ากากเสือด้วยนะผม ก็เอาหน้ากากเสือดีกว่านะ โอเค ต่อไป เอาในอีโป้งนะ เจ้าแรกสู่สังเวียนนะผม เรื่องนี้เคยดูช่องเก้านะ โอเค สนาม สนาม เอาสนามนี้ดีกว่า สนามของหน้ากากเสือ นี่มาแล้วนะ นี่วิ่งมาเลย
Tiger Mask versus Makunouchi.
โอเค เอาสักสามคู่นะผม ค่อยพอนะเหลาบั่นไฟ มา กดการกดง่ายๆนะผม ก็สี่เหลี่ยมก็กดธรรมดา กดสามเหลี่ยมก็น่าจะกด skill ต่างๆนะผม กด โอ จับ กด X หลบนะ โอเค เอาเลยแล้วกัน ถ้ากดไม่ตายก็กดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม L นะ ไอ้สามเหลี่ยม R หรือว่า สามเหลี่ยม R นะ สามเหลี่ยม R หรือว่า O O R นะผม ส่วนระเบิดพลังก็ แอล อาร์ นะผม โอเค กูเอาจริงละ <coughs> ฮึบฮะ เมื่อกี้ก็ อื้อ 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 เกือบ ฮะ ฮะ ฮึบ เอาเลย อืม อืม พุ่งปี๊บ ไม่ตาย ฮะ อืม ทีบี อืม <coughs>
Round two.
โอเค round two fight
First attack.
ฮะ ฮึบ ฮะอุ้ย อุ้ย เอื้อ โดนสวน ฮึบกระโดดถีบ โดดถีบอีกที ฮับ อืม ฮึบ เพื่อ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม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 
Great.
เอื้อเอื้อเอื้อแล้วกูเข้ามาโดนทำไมเนี่ย
Cool.
อืม มา ฮะฮะฮะ ฮึบ อืมฮะอืออืออืม ฮะ อุ้ยเอื้อ อืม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  ฮึบอืมจับอืมหัวโมง เฮือ ฮะ อ้วยอ้วอ้วอ้วเอื้อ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 อืมอืมอืมตัวหนังสือแม่งบัง เอื้อ โดนอัปเปอร์คัต
Round three.
โอเค round three
First attack.
มาไม่ตายเลย ฮะ เฮีย อืออือ ฮึบฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮึบอือฮึบมาเออ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ฮึบอุ้ยอุ้ย ฮ่าฮ่า เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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  แม่งติดมุม ฮึฮ่าเฮ้ออืม อืม ฮ่าอือ โอเคชนะครับผมยูวีน โอเค ตัวต่อไปนะผม ก็เอาที่รู้จักดีกว่านะกับ อินุยาชะนะผม แล้วก็ เอาอะไรดีวะ มันมียายบะด้วยนะการ์ตูนเก่าการ์ตูนในตำนานนะ เอาเอาอะไรเอาเคียวดีกว่า เคียว ด่านด่านเอาอะไรดี ไม่รู้จักเลยด่านเดิมพวกนี้ เอาด่านนี้แล้วกัน อืม มา
Inuyasha versus Kyo. Round one.
Round one
Fight!
Fight!
First attack.
ฮะฮะ ฮึบอุ้ย ฮึบฮะฮะ ฮึบ ฮะ อืม อุ้ย อืม เอื้อ มากูมั่งไม่ตายอืม อืม เอื้อ แมงดาบแมงยาวกว่า เอื้อเอื้อหือ ฮะ มาอืม อุ้ย ฮะ ฮะ แต่ดาบเราใหญ่กว่า ระเบิดละพลังละเออ ฮะฮะ เอ้ย เออหูย อืม ฮ่า เกือบไป
Round two.
Round two Fight! ฮะฮะอืม ฮะฮะอืม ฮะ ฮึบ กระโดดได้อือแม่งโดนนิดเดียว เอื้ออืม ฮับ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ฮะอืมอืม อุ้ยแม่งกันได้ เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้ติดบั๊กเหรอ เมื่อกี้ติดบั๊กนะ
Round three.
ติดบั๊กหรือ skill มันวะ
First attack.
ไปละ อืม อืมอืม
Rain.
อืม ฮะอืม แม่งวืด อืมอืม อืม อุ้ยอุ้ยเฮีย โอ้โห โอ้อะ
You lose.
รอบที่สองแพ้นะผม โอเคไม่เป็นไร รอบที่สามขออย่าให้แพ้แล้วกันรอบสุดท้าย เอาอะไรดี แม่งไม่รู้จักเลย โอเคเอาอะไรดีเอาฮายาเตะดีกว่า นะ ไม่รู้จักหรอกเอ้ยเคย แต่ไม่เคยดูนะ พอรู้เคยรู้ผ่านๆแต่ไม่เคยดูนะ แล้วก็เอาอะไรดี เอาไหนที่มันรู้จักรู้จักเลยวะ แม่งไม่รู้จักเลย เอานี้แล้วกัน โอเค เอาร้านขายของนี่แหละ
Hayate versus Kaoru. Round one.
Round one fight
First attack.
ผมมากูโดนเลย อืม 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 โหนี่ลอยเหรอ มาแม่งเล่นปืนแล้ว ปืนกลหนักด้วยนะ เอื้อ มาอือยิงไป อืมอืม อืม อืม เออ อุ้ย แม่งมีโดนอยู่ อุ้ย อือหืออือหือ มาอือลงไป อืม เค โอ
Round two.
Round two.
First attack.
อืม มาลอยมาแม่งกันได้ อืม โอ้ยมีเสยด้วยมีเสยอืม อืม มาอืม ขอชนะเพราะอืม อือฮะอืมอืมอืม มาอือเยี่ยม อ๋อ L L สี่เหลี่ยมมัน ตัวช่วยนี่หว่าใช้ตัวช่วย มาอืมอือ เยี่ยมจบสวยครับผม ยู วี ครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละบายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมโอเค ไปละ